ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเสียงข้านสู่ผู้สุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเสียงข้านเนาะ ก็ได้มาบ้านเมืองหลวงครับพี่น้อง มางานว่าว เพราะว่าบ้านเมืองหลวงเพิ่นจัดงานแข่งว่าวครับพี่น้องผมเองบ่าวเสียงข้าน ก็เลยมาเบิ่งในเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้เนาะตอนนี้ผมเองบ่าวเสียงข้านก็อยู่ว่าว กองครับพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปว่าวกองเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้องว่าวกองเนาะ เฮากลับมาเบิ่งในกันกับบ่าวเสียงกันครับผมว่าวาวกองนี่ สิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าตามบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะบ่เคยเห็นครับพี่น้องผมเองก็บ่เคยเห็นคือกันครับ พี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งในกันครับบ่าวเสียงกันครับผมว่าวาวกองอันนี้สิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เป็นวาวกอง เฮ็ดคือกองครับพี่น้อง เฮ็ดอย่างดีเลยครับพี่น้องตอนนี้ผมเองก็ กำลังถ่าย วิดีโอรายละเอียดต่างๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าวาวกองเฮ็ดแบบใดแหน่ครับพี่น้อง เป็นซ่องแบบใดเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเสียงคานก็ มาบ้านเมืองหลวงครับพี่น้อง มาเบิ่งงานวาวเพิ่นเนาะเพิ่นจัดงานวาวครับพี่น้อง เป็นงานแข่งว่าว จัดงานแข่งว่าวเป็นงานประเพณีของเพิ่นครับพี่น้องผมเองบ่าวเสียงคานก็เลย มาเบิ่งเบิ่งแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนํครับพี่น้อง ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเอาวาวสิไปปล่อยเนาะพี่น้องเบิ่งรายละเอียดแล้วก็ตอนนี้เพิ่นจะไปปล่อยครับพี่น้อง ต้องเข้าไปข้างในครับพี่น้องยิงยกไปได้ครับพี่น้องเอา เอาก็มาลุ้นในกันกับบ่าวเสียงคานครับผมว่า เพิ่นสิปล่อยวาวขึ้นบ่ครับพี่น้อง เป็นวาวกองเนาะ ผมเองก็บ่เคยเห็นคือกันครับพี่น้องเฮาก็มาลุ้นในกันครับว่าสิขึ้นบ่ครับ เฮาก็มาเบิ่งว่ากิจลักษณะการสิปล่อยวาวกองเพิ่นนี่เพิ่นสิตั้งแบบใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผม ตอนนี้กำลังมาเสือกอยู่เนาะ ทีมงาน วาวครับพี่น้อง เป็นวาวกองครับพี่น้องอยู่บ้านเมืองหลวงของเฮาเนาะ เฮาก็เบิ่งในกันกับบ่าวเสียงคานครับผม ตอนนี้กำลังสิปล่อยครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นในกันว่าสิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้เนาะผมเองบ่าวเสียงคานก็ มางานวาวอยู่เมืองหลวงครับพี่น้อง เป็นงานวาว ประเพณีครับพี่น้องเป็นงานจัดงานแข่งว่าวครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผมตอนนี้ว่าวกองเพิ่นก็กำลังสิปล่อยครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันว่าสิขึ้นบ่ครับพี่น้องเป็นว่าวกองเนาะ กินลักษณะของว่าวครับพี่น้องผมก็เฮ็ด ถ่ายให้เบิ่งเรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังสิปล่อยเฮาก็มาลุ้นในกันว่าสิขึ้นบ่ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังไม้เสือออกไปเนาะ เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ก็มาลุ้นในกันครับ ไปสิขึ้นบ่ครับพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นขึ้นบ่ครับพี่น้อง จวดจ่าเลย ตอนนี้ทีมงานกำลังไม้เสือกไปครับพี่น้อง เอาก็มาลุ้นด้วยกันว่าสิขึ้นบ่เป็นวาวกองครับพี่น้อง เอาเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผม เอามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเสียงคานเด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเสียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปวาวคือเก่าคือเดิม ของบ่าวเสียงคานเนาะ มาเบิ่งวาวครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับ พี่น้องแถวบ้านเมืองหลวงก็ซอยติดตามบ่าวเสียงคานเด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเสียงคานนะครับผม เป็นประเพณีงานแข่งว่าวครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันว่าจะขึ้นบ่ครับพี่น้อง ไก่สิปล่อยแล้วครับพี่น้องไก่สิปล่อยแล้วเฮามาลุ้นในการขึ้นบ่ครับ เอาขึ้นไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้วอู้ ขึ้นแล้วครับพี่น้องเป็นวาวกองครับเบิ่งกันเรื่อยๆครับขึ้นได้โดนปานใดนี่ เฮาก็มาลุ้นครับเอ้าขึ้นอย่างสวยงามครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเสียงคานก็บ่เคยเห็นคือกันครับพี่น้องครั้งแรกของผมเนาะได้มาเบิ่งวาวกองนี่ครับพี่น้อง เอ้าขึ้นไปแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นดีครับพี่น้องเอ้าดันเรื่อยๆครับพี่น้อง เอ้าอยู่ร่มแล้วครับพี่น้องอยู่ร่มแล้วเอ้า ลุ้นครับลุ้นลุ้น เอาเบิ่งกันเรื่อยครับพี่น้อง ปล่อยขึ้นไปเรียบร้อยครับวาวกองครับเอ้าขึ้นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งในกันครับอยู่ร่มบ่ครับมาลุ้นครับอยู่ร่มบ่นี่ ปานครับพี่น้อง เป็นวาวกองครับพี่น้องครับ เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเสียงคานครับผม อยู่ร่มบ่เนาะนี่เนาะ เอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับลุ้นครับไปอยู่ร่มบ่ ผมเองบ่าวเสียงคานก็บ่เคยเห็นคือกันครับพี่น้อง งานนี้งานแรกครับที่ได้เห็นวาวกอง ที่แล่นขึ้นครับพี่น้องแต่ก่อนผมเห็นแต่ใน YouTube เนาะมื้อนี้ก็ได้มาอยู่ใกล้ชิดเลยครับพี่น้อง อยู่ใกล้ชิดเลยเนาะแต่เบิ่งมันสิขึ้นด้นมาไดครับพี่น้องนี่ตาล่มบ่ เห็นแต่ในคลิปเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ไกลครับพี่น้องอยู่บ้านเมืองหลวงของเฮาเนาะ อำเภอห้วยทับทัน ครับพี่น้อง ลงแล้วครับพี่น้องลงแล้วบ่อยู่ล่มครับพี่น้องลงแล้วครับวาวกองครับลงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ